วันที่ผู้ชายเรานะครับพี่น้อง รับกับพ่อตาว่า ข้าพเจ้ารับนิกะห์นะ พี่น้องรู้ไหมว่าคำว่ากอบิลตุ ข้าพเจ้ารับนิกะห์นางเนี่ย คำเดียวนะครับพี่น้อง ประโยคเดียวเนี่ย ยากที่สุดในชีวิตผู้ชายเลย ไม่ใช่ตื่นเต้นในการพูด แต่มันคือการประกาศกับผู้ชายคนหนึ่งต่อหน้าเราว่า หลังจากนี้ผู้หญิงคนนี้ผมจะดูแลเอง หลังจากวินาทีนี้พ่อไม่ต้องห่วงใดๆทั้งสิ้น ผมจะดูแลลูกพ่อเอง มันเป็นการโอนความรับผิดชอบจากผู้ชายคนหนึ่งสู่ผู้ชายคนหนึ่งพี่น้อง จึงบอกวันนี้นะครับ สามีทุกคนว่าเวลาทะเลาะกับภรรยาเนี่ย ปากให้หนักที่สุดพี่น้อง อย่าเอ่ยหย่าง่ายๆ อารมณ์โกรธยังไงก็ตามพี่น้องครับ อย่าลืมว่าวันที่เรารับผู้หญิงคนนี้มาเนี่ย เรารับปากอย่างหนักแน่นกับพ่อเขาแล้ว ว่าเราจะดูแล ฉะนั้นเมื่อรับมาแล้วพี่น้อง ลูกผู้ชายแท้จริง สุดความสามารถที่สุดอย่าเอ่ยเด็ดขาด เมื่อรับมาแล้ว เป็นการโอนอำนาจทันทีพี่น้องที่รักครับ อัลลอฮ์จึงเตือนกับบรรดาผู้ชายทุกคนเลยนะว่า กูอันฟุซะกุม ผู้นำที่แท้จริงในครอบครัวพี่น้อง จงปกป้องตัวของเจ้าอันดับแรก วันนี้ถ้าคิดจะมีเมียพี่น้องที่รัก ผมพูดกับวัยรุ่นนะมะนะ ขอมาอัพพังพลาง ผมบอกว่าสองอย่าง ถ้าไม่พร้อมแต่งอย่าเสือกจีบ ถ้าไม่พร้อมลำบากก็อย่าเสือกแต่ง พูดกับวัยรุ่นมันมา อย่าถือสานะมะนะ บอกอย่าพร้อมลำบากอย่าคิดแต่ง ทำไมอะครับ เพราะอันดับแรก เวลาเราเอามาแล้วผู้นำในแบบมุสลิมที่เราต้องการพี่น้อง ปกป้องตัวเองก่อน ละหมาดยังไม่ครบห้าเวลาอย่าเพิ่งคิดมีเมีย เพราะอะไรครับ เราไม่ได้จะไปนรกคนเดียวพี่น้อง สุดท้ายเมื่อเมียมาอยู่กับเรา เราจะไปคู่ และฟิตเราะห์ผู้หญิงเลย มันจะเอนตามฝ่ายชาย ผู้หญิงคนหนึ่งแต่งตัวแบบไม่รู้เรื่องอะไรเลยพี่น้อง โป๊เปลือยตลอด เวลาได้สามีซอและห์สังเกต ผู้หญิงจะเปลี่ยนตามสามีเลย สามีจะเป็นตัวกำหนดเลยนะพี่น้อง อินชาอัลลอฮ์ว่าเมียจะเป็นยังไง จะอยู่ในศาสนาหรือไม่ สามีเป็นตัวกำหนด ไม่แปลกเวลาดุอาในคู่บ่าวสาวเนี่ย บารอกัลลอฮุลัก วะบารอกะอะลัยก ขอดุอาให้ตัวสามีสองครั้งด้วยกันอันดับแรก ให้บารักัตนะในตัวสามี ขอบารักัตในตัวท่าน อย่างที่สาม ดุอาให้ทั้งคู่ สามีต้องขอให้มันสามครั้ง ผู้หญิงครั้งเดียวพอพี่น้อง เพราะอะไร สามีคือตัวกำหนด สามีไม่เอาไหน เมียเอาไหน ไม่นานพี่น้องมันท้อ ดึงไม่รอด แต่ถ้าสามีเอาศาสนา แต่เมียไม่เอา อินชาอัลลอฮ์ วันหนึ่งมันตามได้